aswA รีวิววันนี้จะเป็นนาฬิกาจับเวลาเครื่องจักรนะครับ โดยเป็น count up นะครับ จับเวลาเดินหน้า 2 หลักแรกจะเป็นวินาที 2 หลักหลังจะเป็นเสี้ยววินาทีนะครับ โดยการใช้งานนะครับ จะมีการต่อสายเข้าทาง terminal ทางด้านหลังนะครับ โดย 2 คู่แรก นะครับ โดยคู่แรกก็จะเป็นตัว start stop นะครับ คู่ที่ 2 ก็จะเป็น reset แล้วก็ คู่ที่ 3 ก็จะเป็น output นะครับ โดยมี power เป็น 12 โวลต์นะครับ เข้าเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นจับเวลาสำหรับเครื่องจักรนะครับ สำหรับการตั้งเวลานะครับ แล้วก็ปรับความสว่างเราก็ใช้ปุ่มด้านหน้านะครับ กดปุ่มโอเคก็เข้า BR นะครับ คือ Bright นะครับ สามารถจะปรับความสว่างได้ 10 ระดับนะครับ กด up กด DN ได้ตามต้องการ เมื่อเรากดผ่านความสว่างไปนะครับ ก็จะเป็นการตั้งเวลานะครับ 2 หลักแรกจะเป็นวินาที ซึ่งก็คือเราจะตั้งเวลาที่วินาทีนะครับ ตั้งได้ตั้งแต่ 1 จนถึง 99 เลยนะครับ อันนี้จะเป็น count up ไปที่เวลาเป้าหมายนะครับ เมื่อเราได้เวลา เป้าหมายตามต้องการ เราก็กดปุ่มโอเคข้างบนนะครับ Output time นี่ก็จะเป็น ระยะเวลาของ Output นะครับ ว่าเราต้องการให้ Output นั้นนานกี่วินาทีนะครับ สามารถได้ตั้งได้สูงสุด 60 วินาทีนะครับ อันนี้เมื่อตั้งได้แล้วเราก็กดปุ่ม โอเคด้านบนนะครับ สำหรับชุดทดสอบนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ โดยที่ คู่แรกนะครับก็จะเป็น Start นะครับ Stop นะครับ นะเมื่อมี สัญญาณเข้านะฮะก็จะ Start แล้วก็ไม่มีสัญญาณก็เป็น Stop คู่ที่ 2 ก็เป็น Reset นะครับ กดติดปล่อยดับ แล้วคู่ที่ 3 ก็จะเป็น Output ในที่นี้ก็จะเป็นไฟแดงนะครับ ก็จะ สาธิตให้ดูนะครับ การทดสอบนะครับ Start นะนาฬิกาก็จับเวลาเดินหน้าไป Stop หยุด แล้วก็ Reset ก็กลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับ Start Stop แล้วก็ Reset นะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะลองตั้งเป็นเวลาสั้นๆนะครับ สัก 1 วินะครับ Output Time 2 วินะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะลองดู ระยะเวลาพอถึง 1 วิแล้ว Output Time ก็จะออกมาเป็น ระยะเวลา 2 วินะครับ นะพอถึง ระยะเวลา 2 วิ Output Time ก็ 2 วินะ Reset เข้าไป เริ่มต้นใหม่ก็จะเวลาก็จะ วิ่งไป Output Time เป็นแบบนี้นะครับ โดยที่ตราบใดที่ยังมีสัญญาณ Contact มานะครับในคู่แรกนะครับ นาฬิกาก็จะสตาร์ทแล้วก็จะ count up ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสัญญาณจะ off ไปนะครับ ถึงจะมีการ stop ในช่วงที่มีการ count up ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเมื่อถึงเวลาเป้าหมาย ในการแสดงค่าของ Output ก็จะเป็นไปตามที่เราต้องการ สมมุติว่า เราตั้งไว้ 1 วินะครับ ตามตัวอย่างนี้ ระยะเวลาทั้งหมดตามเป้าหมายคือ 1 วิ นะฮะเมื่อมีสัญญาณเข้าสตาร์ทแล้วก็พอเวลาผ่านไป 1 วิ นะฮะก็จะมี output time 2 วิ นะฮะเมื่อ output time 2 วิจบ ก็จบ output จบ แต่ ตราบใดที่ยังมีสัญญาณนะฮะ input มาที่ contact ที่ตัว start ในคู่แรก เวลาก็ยังเดินต่อไปนะครับ ก็คือมันเกินเป้าหมายไปแล้วนะฮะเกินเป้าหมายเกิน ระยะเวลา output ไปแล้ว แต่ยังมีสัญญาณของการ contact เข้ามาเป็น start อยู่ นาฬิกาก็จะเดินต่อจนกว่าจะ contact ก็จะจากแล้วก็ นาฬิกาถึงจะหยุดนะครับ อันนี้ก็จะมีความ เกี่ยวเนื่องกันนะครับ สัญญาณก็จะ เป็นส่วนของใครของมันนะครับ ถ้าเรา contact เข้ามาในคู่แรกนะ นาฬิกาก็จะเดินต่อไป เดินต่อไปจนกว่า contact จะจากไป นะ แล้วก็ตัว reset ก็จะทำงาน ก็ต่อเมื่อมีการ contact เข้ามาที่ reset นะเวลาก็จะกลับมาที่ 00 แต่ถ้าในจังหวะนั้น สัญญาณของ start ยังคงอยู่ เวลาก็จะเดินต่อนะ อันนี้ก็จะใช้กับการจับเวลานะครับ ซึ่ง จะใช้การนับแบบต่อเนื่องนะก็ได้นะครับ แล้วก็มีการ stop เป็นระยะระยะ หมายถึงว่ามีการ reset เป็นระยะระยะ นะฮะให้ผู้ใช้งานนั้น กด reset เองนะครับ เมื่อถึงเวลา เป้าหมายก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับ ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ